มื้อนี้ก็มาตรวจสอบไร่ พ่อเพิ่นย้ายงัวมาไว้ไร่จ้ะมื้อนี้ ตั้งแต่ย้ายงัวมาก็แปนแหน่อยู่ เพราะว่างัวกินหญ้าอยู่นี่เนาะ ตั้งแต่ปล่อยมาก็เริ่มกินเลย มื้อนี้ไร่ก็บ่ค่อยรกปานใดดอก เพิ่นตัดออกนำ ก็แปนดีอยู่ ถึงเวลาย่างตากแดดละ <laughs> พู้น งัวแต่ละโต สิ <laughs> พาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด งัว <laughs> กินหญ้าแบบที่ว่าบ่ต้องซีดเลย ซีดบ่ได้แล้ว เพราะว่าได้มากินถึงที่ บ่ได้แบกหญ้าไปให้คือเก่า แม่นยามเช้ากับยามมื้อแลงคือตอนนี้ก็ปล่อยออกมาเลย คอกก็ยังบ่ทันได้มีดอก มีแต่หญ้าซื่อๆ <laughs> มีแต่ลานหญ้า นี่ ตั้งแต่ย้ายมาก็จำงัวเจ้าของบ่ได้เลย <laughs> กำลังย้ายมาจำบ่ได้แล้ว หรือบ่เคยจำบ่จักคือ ไปเบิ่งหมาล่าก่อน พู้น หมาล่ากินดีดีหญ้า กินดีคัก บ่เงยเลย <laughs> ตอนปล่อยลงรถก็จักโดดหรือบ่ จักแม่นโดดดงๆ คือเว้าหรือบ่บุ เพราะว่าบ่ได้มานำ บ่ได้มาตอนนะ ได้มาพร้อมแม่ พู้น ลานหญ้าก็บ่ค่อยโปร่งปานใดดอก เพราะว่าก่อนสิได้ย้ายงัวมาก็ตัดไปให้งัวกินหลายเติบอยู่ นี่ หม้องนี้สงสัยบ่ได้ตัดบ่จัก จั่งโปร่งกอใหญ่กว่าหมู่ พู้น <laughs> ย่าง <laughs> ย่างเลาะแถวนี้ล่ะ หญ้าก็บ่ค่อยเกิด มื้ออื่นมื้อฮื้อจักสิได้กินส่ำใดบัดนี้งัวก็ดาย ไปเบิดละหญ้า นี่ตัวนี้ ขึ้นยากกว่าหมู่ ก๋วยเตี๋ยวนี่ขึ้นยากยาก แต่พอมาฮอดลานหญ้าก็คือ สิว่า โอ้ ก็น่าสิขึ้นเร็วกว่านี้เว้ย <laughs> จักสิขึ้นยากอิหยัง อาจสิว่าจั่งซี้ล่ะ ตัวนี้อันดับที่สอง บ่ค่อยยากปานใด หมาล่า ไสล่ะ อันดับที่สามอยู่ไส อันดับที่สามย่างอยู่ไสบุ โอ้ <laughs> อยู่หม่องหั้นแหม อันดับที่สาม บ่ยากเลยตัวนั้น อันดับหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวยากกว่าหมู่ <laughs> เพื่อสิขึ้นรถได้ ดึงจนว่า น่ะ ไปแล้ว ตัวยากๆ ไปละ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคือจั่งเริ่มเฮ็ดใหม่เนาะ <laughs> เว้าบ่ค่อยอันนี้ปานใด จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิเว้า แบบ <laughs> เว้าแบบอันนี้แหน่ เว้าแบบมืออาชีพเขาเว้าหั้นนะ <laughs> มื้อนี้ก็เว้าข้องๆ คาๆ แหน่อยู่ เว้าแบบคือจั่งบ่มีแนวเว้า <laughs> ตัวนี้สงสัยดอกคูณบ่จัก เบิ่งหน้ามันคักๆ เบิ่ง อาจสิแม่นดอกคูณก็ได้ แต่ก็บ่แน่ใจ จำงัวเจ้าของบ่ค่อยได้ แม่นอีหลีดอกคูณ <laughs> นอนเฝ้าลูก ลูกกินหญ้า อิ่มแล้วบ่ดอกคูณ หือ อิ่มแล้วบ่ <laughs> นอนตากแดดอยู่ มื้อแลงก็คือสิได้ตากหมอกละ เบิดทุกโตเลย คันหมอกบ่มีก็ดี นั่น นั่น หมอนทอง <laughs> ย่างหาหยัง ดีได้ตอกหลักไว้ จะน่าถืกงัว <laughs> ย่างเข้ามาชนคักๆ ตอกห่างกันดีเว้ย เพื่อสิเห็นงัวแต่ละโต ต้องย่างอ้อมเลย ต้องย่างอ้อมอยู่แบบนี้ล่ะ คือจั่งตอนพ่อกับแม่มาตัดหญ้าไปให้งัว <laughs> พู้น เพิ่นย่างไปหาแม่เพิ่นล่ะ ก๋วยเตี๋ยว ตะเว็นก็ส่องดีคัก ยามใกล้สิค่ำ <laughs> ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ ละ บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาย่างเล่น พู้น มาให้แม่เลียเล่น <laughs> มาให้แม่เลียหัวเล่น <laughs> ย่างไปเบิดทุกหม่อง แล้วแต่สิไป คอกงัวใหม่ก็กว้างอยู่ดอกจ้ะ ส่ำกันล่ะกับงัว คอกส่ำกันกับงัวเก้าโต ใหญ่ใหญ่ มันบ่ฮู้ดอกว่าคนมาทางนี้ <laughs> ย่างแบบฟ้าวๆ แหน่ ย้านมันหันมา บริเวณคอกกว้างคืออิหยังนี่ แต่ยังบ่ทันได้กล้าเข้าไปเบิ่ง ย่างเลาะแถวนี้ เปลี่ยนหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ พู้น คอกใหม่ อ้าว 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 ย่างมาหยังล่ะบัดนี้ <laughs> ดอกฮักย่างมา <laughs> บ่เตะดอกคิดว่า มา ย่างเข้ามาล่ะ เอ้า หลบไป หลบ เร็วๆ อยู่เฮือนก็ไล่ยาก อยู่นี่ก็ไล่ยาก ไปหนี ไปหากินหญ้าพุ้น เบิ่งแหน่ เบิดทุกโต ดื้อคือเก่า โอ้ย ไป จักว่าซะดอก งัวตัวนี้ <laughs> งัวมักดม ดมไปเรื่อยๆ อยู่หม่องใดก็คือเก่า งัวคือเก่า เอ้า เอ้า นั่น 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 ถืกแม่เขาซนติล่ะ ไปอยู่ใกล้เขาหลาย เป็นจั่งใดบัดนี้ <laughs> บ่หลาบ จั่งใดก็บ่หลาบนะ ดื้อคือเก่า เบิ่งงัวขี้ดื้อเด้อ มันสิดื้ออีกบ่ <laughs> ดมติล่ะบัด <laughs> ดื้อคัก เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่มื้อก่อนพู้น ตัวนี้ล่ะ มาทำความสะอาดให้งัว มาเบิ่งรอบๆ ไฮ่ แปนกว่ามื้อนั้นอยู่ดอก คันคนมาอยู่นี่แฮ่งแปนแฮง เพราะว่านอกจากเบิ่งงัวแล้ว ก็ต้องมาทำความสะอาดหม้องนี้พร้อม หม้องใดรกๆ ก็ถางออก ตัดออก คันมีเครื่องตัดหญ้าก็ตัด คันบ่มีก็ใช้บักจก พู้น แต่กี้รกคือหยังนี่หม้องนี้ เดี๋ยวนี้แปน แต่ก็ยัง <laughs> ต้องระวังอยู่ ย้านเหยียบหนาม พู้น หนามก็เต็ม เต็มดีคือหยังนี่หนาม <laughs> หลายคัก พู้น ทางเข้าไฮ่ ก็สิประมาณนี้ล่ะ <laughs> ย่างไปเรื่อยๆ คันบ่ได้ถ่ายก็คือสิบ่มีอารมณ์ย่าง ย่างออกกำลังกาย ย่างเลาะ อยู่ไฮ่ หม้องย่างหลายหลาย <laughs> ตื่นเช้ามา มาย่างเล่นก็ได้จ้ะ หม่องย่างหลายแรง ลานกว้าง เหมาะสำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงอิหยังก็ได้ เพราะว่ามีหม่องให้มันย่างเล่น ไฮ่ก็อยู่ใกล้เขื่อนดี ยามเช้ามา บางเทื่อหญ้าแถวนี้บ่มีให้เล็มแล้วก็ลงเขื่อน โดนๆ ดอกจั่งเอาลง บ่แม่นสิเอาลงทุกมื้อ อาหารเช้าก็คือ คันคนอยู่ไฮ่ก็ปลา กุ้ง หอย แบบนี้ แล้วแต่สิกิน อาหารจากธรรมชาติเนาะ อยู่ใกล้เขื่อนบ่ต้องไปไกล อยู่ไฮ่ก็มีของกิน แต่บ่มัก <laughs> กินแต่ปลาหลายมันก็เบื่อ เปลี่ยนกินแนวอื่นไปพร้อม พู้น เบิ่งงัวดื้อ ดื้อได้ทุกเวลาอีหลี งัวก็ได้ <laughs> ตรวจสอบคอกใหม่ ว่าสิกว้างส่ำใด สงสัยสิเป็นจั่งซี้บ่จัก หม่าล่ากับก๋วยเตี๋ยว อาจสิคิดว่า สิได้นอนหม้องนี้บ่ อาจสิว่า เพราะว่า อาจสิบ่มี <laughs> หลังคามุง บ่คืออยู่เรือน พู้น <laughs> ตัวนั้นก็ดองคอก ยืนหาหม้องเข้า <laughs> เพราะว่าหมอบ่ได้เข้าตั้งแต่ตอนทีแรก ย่างมาติล่ะ <laughs> เออ เห็นหญ้าพอดี เป็นกอน้อยๆ เห็นบ่บัดนี้ มาอยู่ไฮ่ ได้กินหญ้าแบบสบายๆ เลย ก็แค่บ่ได้ฉีดเท่านั้นล่ะ คันมาอยู่ไฮ่ก็คือ การฉีดนี่สิเป็นศูนย์เลย เพราะว่าอดแน่นอน <laughs> ก็บ่มีการคาบหญ้าแล้วก็คายถิ้ม เพราะว่าสิได้ย่ำลงไปในท้องเลยบัดนี้ มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ มาเบิ่งสถานที่ นั่น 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 สิถืกงัว <laughs> ย่าง ยืนอยู่ใกล้งัวหลาย หาหม่องไกลๆ ก่อน <laughs> บ๊ายบายจ้า เทื่อหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> มีส่ำนี้ล่ะ ยืนใกล้งัวแฮง งัวก็สิชน เพราะว่าไปยืนเหยียบหญ้าที่มันสิกิน <laughs> หวงหญ้าก็เป็นแหม งึดแฮง